แล้วอย่างนี้พี่ไม่กลัวเงินจะเปียกเหรอจ๊ะ ถ้าลงไปจับปลาแบบนั้นน่ะ
พี่ไม่กลัวเงินเปียกหรอกพี่ก็เอาเงินเก็บไว้อีกที่นึงพี่ก็ลงจับปลาแบบนี้
อุ๊ย มันติดมือฉันมาเองนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ขโมย รวยแน่ๆเราวันนี้ ได้มาทั้งกระเป๋าผู้ใหญ่ โอ้
โอ้โทษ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 
โทษทีเจ้าผู้ใหญ่ แล้วยังได้กระเป๋าเมียผู้ใหญ่อีกด้วย อุ๊ย เธอลองดูสิมันไปตรงไหนแล้วอะ พรุ่งนี้ไปหาเหยื่อที่ไหนดีนะ เฮ้ย
นี่คือเรื่องจริง เรื่องราวชีวิตสุดขมระทมใจของสาวสวยคนนี้ เธอมีชื่อว่า คำล่า
คำล่าบ้านแกสิ ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วจ้ะ แนตตี้ call me แนตตี้ โอเค
โอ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 เค โอเค เอาใหม่ นี่คือเรื่องจริง เรื่องราวชีวิตสุดขมระทมใจของสาวสวยคนนี้ เธอมีชื่อว่าแนตตี้
อุ๊ย ไปไหนมาละจ้าน้องคำละ อ่าไม่ใช่ น้องแนตตี้คนสวย
แหม พี่กะปิเนี่ย น่ารักจริงๆเลยนะจ๊ะ เรียกชื่อใหม่ฉันด้วย <laughs> เออพี่ ว่าแต่จับปลาเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะช่วงเนี้ย
โหช่วงนี้นะคนนิยมมากินปลาเยอะเลยพี่เองก็พลอยขายดิบขายดีไปด้วยเพราะว่าหาปลาขายอ่ะแล้วยังไม่พอนะช่วงนี้มันมีพวกปลาคงปลาคาร์ฟเนี่ยว่ายเข้ามาในบ่อนี้ด้วยนะพี่ก็จับปลาคาร์ฟขายคนนี้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลย
โอ้โห ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แล้วอย่างนี้พี่ไม่กลัวเงินจะเปียกเหรอจ๊ะ ถ้าลงไปจับปลาแบบนั้นน่ะ
พี่ไม่กลัวเงินเปียกหรอกพี่ก็เอาเงินเก็บไว้อีกที่นึงพี่ก็ลงจับปลาแบบนี้มันก็เลยไม่เปียก
อ๋อ เออจ้ะดีดีดี
อุ้ย ถ้าทางจะมีปลามันดิ้นอยู่เนี่ยนี่นี่นี่
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จับปลาก่อนนะ
จ้าจ้าจ้า
ไอ้ยา
ตรงนู้นตรงนู้นก็มีนะจ๊ะ
ตรงไหนจ๊ะ
นั่นๆลึกลงไปนะจ๊ะ
พี่กลัวจระเข้จับตรงนี้ก็พอปลา
อ๋อได้ได้ได้อ๋อพี่จับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวฉันยืนดูแถวนี้นะ ไม่ได้เก็บเงินไว้ที่ตัว งั้น ก็อยู่ในนี้สินะ <laughs> เสร็จแนตตี้ละ ไหนดูซิ อุ๊ย มันติดมือฉันมาเองนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ขโมย หาปลาได้เป็นกอบเป็นกำเลยเนาะ ไปดีกว่า ไหนดูสิวันนี้ได้อะไรมาบ้าง ดูของใครก่อนดีอะ ซองผ้าป่าของอีป้าเบียดก่อนละกัน โอ๊ย ใครมันใส่แบงค์ยี่สิบมาวะเนี่ย ทุเรศจริงๆเลย แค่ยี่สิบเนี่ยนะ ซองนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ๊ยนี่ก็ยี่สิบ คนสมัยนี้มันใส่ซองแค่ยี่สิบเองเหรอเนี่ย โอ้ แล้วเวลาอธิษฐานนะขอนานกันเชียว ดูของไอ้กะปิดีกว่าเห็นว่าขายปลาได้เป็นกอบเป็นกำไหนดูสิมีเท่าไหร่ ยี่สิบ ห้าสิบ สามร้อย แค่สามร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ โอ้ยแล้วทำมาคุย ดูสิมีอีกไหมเนี่ย ไหน อะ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  แหม ใช้ได้เลยนะพี่กะปิเนี่ย งั้น พรุ่งนี้ไปเอาอีกดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเว้นไว้ก่อน ให้มันขายปลาให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปวันอื่น เฮ้ย พรุ่งนี้ไปหาเหยื่อที่ไหนดีนะ เฮ้ย
อ้าวคำล่ามาทำอะไรเนี่ย
ผู้ใหญ่ก่อนอื่นเลยนะเอ่ออัปเดตกันนิดนึง
อืม
คือฉันเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ต้องเรียกคำล่าแล้วฉันชื่อแนตตี้เรียกว่าแนตตี้จ้ะอ่ะไหนไหนไหนลองเรียกสิ
อ่ะแนตตี้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อแล้ว
ถามใหม่ถามใหม่
<laughs> แล้วมาทำอะไรอาจารย์แนตตี้
อ๋อแนตตี้มาหาตุ๊กตาจากผู้ใหญ่เบล
อ๋อตุ๊กตาอยู่ข้างบนน่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่ไปข้างนอกก่อน
ได้
ขึ้นไปสิอ่ะไปก่อนนะขอตัว
เชิญเลยจ้ะผู้ใหญ่
อึ๊บอ่า
โอ้
โอ้โทษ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 
โอ้โทษทีจ้ะผู้ใหญ่ ตุ๊กตา ตุ๊กตา
คำล่าโหยไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ช่วงเนี้ยทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอฉันเปลี่ยนมาขายของออนไลน์แล้วแหละไม่ได้รับจ้างทั่วไปแบบเดิมแล้วนะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตุ๊กตาฉันน่ะเปลี่ยนชื่อเป็นแนตตี้แล้วนะ
อืม อืม
ไม่เรียกแล้วนะคำลงคำล่าอะไรนั่นน่ะ
เออขอโทษทีนะแนตตี้อืมแต่ก็ดีนะเนี่ยทำออนไลน์อ่ะช่วงเนี้ยกระแสกำลังมาเลย
อื
อีกหน่อยอ่ะสงสัยจะได้รวยแล้วเนี่ย
โอ้ยใครจะไปสู้เมียผู้ใหญ่บ้านอย่างเธอได้ล่ะตุ๊กตาเนี่ยเพื่อนเราสมัยประถมนะไม่มีใครสบายเท่าเธอเลยได้เป็นเมียผู้ใหญ่วันๆนะสบายสบายนั่งนั่งนอนนอนไม่ต้องทำอะไรเนี่ย
ใครบอกล่ะ
เอา
ฉันเนี่ยนะจะต้องดูแลเอกสารให้กับผู้ใหญ่นะ วันๆไม่ได้ทำอะไรเลย ใครบอกนั่งนั่งนอนนอนโอ้ เออว่าแต่นี่มาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าฉันจะมาให้ผู้ใหญ่อ่ะเขาช่วยดูพวกเอกสารที่ดินให้หน่อยอ่ะฉันไม่ค่อยถนัดเลยพวกเรื่องเอกสารราชการอะไรเนี่ย
อืมไหนมาขอฉันดูหน่อยเผื่อว่าฉันจะช่วยได้
ลองดูสิ โอ๊ยโอ๊ย หล่นไปแล้วอ่ะตุ๊กตา
อุ๊ย
เธอลองดูสิมันไปตรงไหนแล้วอ่ะ
อุ๊ยมันมันลงน้ำไปแล้วอะเธอ
อุ้ยทำยังไงดีอ่ะ
เอ้ยดูสิ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกฉันเตรียมซีล็อกมาแล้วอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้ฝากให้ผู้ใหญ่ด้วยนะ
อ่าอ่าได้ละไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรฉันเตรียมมาเผื่อแล้วฉันรอบคอบ
อ๋อโอเคโอเคจ้ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะเพื่อน
โอเคจ้า
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ไปขายของ
อ่ะโอเคเฮงๆนะจ๊ะ
เจอกัน รวยแน่ๆเราวันนี้ ได้มาทั้งกระเป๋าผู้ใหญ่ โอ้
โอ้โทษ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 
โทษทีเจ้าผู้ใหญ่ แล้วยังได้กระเป๋าเมียผู้ใหญ่อีกด้วย
อุ๊ย
เธอลองดูสิมันไปตรงไหนแล้วอะ ดูของผู้ใหญ่ก่อนดีกว่า ไหนดูสิมีสักกี่แสน บัตรอะไรเนี่ย เงินสด ฮะ เป็นถึงผู้ใหญ่มีอยู่ร้อยเดียวเนี่ยนะ โห กลัวเมียแน่ๆรู้เลยเมียให้ใช้แค่เนี้ย นี่ดีกว่า กระเป๋าคุณนายผู้ใหญ่ ต่ำๆก็ต้องมีเป็นหมื่นแหละ แบ่งกันใช้ละกันนะเพื่อนเนาะ เอ่อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีแต่บัตร เฮ้ย ไอ้พวกคนรวยนี่มันเป็นบ้าอะไรกันไม่พกเงินสดเหรอวะแล้วกูจะกดได้ยังไงรหัสอะไรจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร เสือออกล่าเหยื่อ เล็กใหญ่ก็ต้องได้ วันนี้ต้องไม่เสียเที่ยว ไอ้กะปิก็ได้วะ พี่กะปิ วันนี้พี่มาหาปลาคนเดียวอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะพี่มาคนเดียวแต่ว่าพี่ไม่ได้มาหาปลาหรอกนะพี่มาหาเออ
เออเออ จะมาหาตัวอะไรก็ช่างพี่เถอะจ้ะเออฉันไปก่อนนะ ไปก่อนจ้ะพี่ไปละไปละ
นี่จะรีบไปไหนเนี่ย เรากำลังจะบอกว่าเรามาหางู งูเห่าซะด้วยนะ
มันไม่มีอ่ะ มันเอาเงินไว้ไหนวะเนี่ย อ่า แหมไอ้กะปิ หัวใสซะด้วยนะเอาเงินซ่อนไว้ในนี้ละสิ ไหนดูสิ โอ้ย อะไรตำวะเนี่ย โอ้ย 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 อะไรอะโอ้ย
เอ้ย นี่แนตตี้มา ยืนล้วงอะไรในกระเป๋าพี่กับไอ้ตะข้องพี่เนี่ยฮะ
เปล่าเปล่าพี่คือฉันจะมาดูว่าพี่จับปลาอะไรมาได้บ้างอะจ๊ะ
พี่ไม่ได้มาจับปลาวันนี้พี่มาจับงูเห่าได้งูเห่าตั้งตัวนึงเนี่ยเอาใส่ข้องไว้เนี่ย
งูเห่า
ใช่
เอ้า แล้วทำไมมึงไม่บอกกู
ก็พี่พยายามจะบอกแล้วคำล่าก็รีบเดินฉับฉับฉับออกมาเลยไงก็พูดไม่ทันน่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันชื่อแนตตี้
โอ้ย
แต่ว่า
ทำไม
ไอ้ที่ตำมือฉันมันก็เป็นงูเห่างูเห่ามันกัดมือฉันสองข้างเลยพี่
เฮ้ยจริงดิโอ้ตายแล้วเฮ้ยยังไงเนี่ย
ช่วย ช่วยช่วยด้วยช่วย ช่วยก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
โอ๊ย นี่นี่
นี่อะไรเนี่ยวุ่นวายอะไรกันหยุดเลย อีคำล่าไออีแนตตี้แกเอากระเป๋าตังค์ฉันไปใช่ไหม
ฮะ ขโมย
เออ
เออใช่ฉันขโมยมาเองแหละ
เอา ทำไมยอมรับง่ายอย่างเงี้ย
โอ้ยแกเออฉันขโมยไปฉันมันคนชั่วฉันมันคนเลวฉันมันเป็นแนตตี้ที่ขโมยแต่แกฉันโดนงูเห่ากัดมือสองข้างเลย
งูเห่า
ใช่เขาโดนงูเห่ากัดมาช่วยกันก่อนเลยครับ
เฮ้ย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  ทำทำทำยังไงทำยังไง
โอ้ย ขันชนกขันชนกนี่ผมขันชนก
ใครใครชนะใครชนะใครชนะเลย
คันคันคัน
ใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆค่อยๆขันชนก
โอ๊ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยไม่เคยขันชนกไม่รู้
โอ้อนิจจา สาวน้อยผู้น่าสงสาร ถูกงูเห่าฉกทั้งสองแขน เดชบุญไม่ถึงตาย แต่ต้องตัดแขนทิ้ง เพราะถูกพิษงูเห่าเล่นงาน คราวนี้เห็นทีจะไม่มีมือไปฉกชิงของใครอีกแล้ว นี่แหละครับเรื่องจริง เรื่องราวชีวิตสุดขมระทมใจของสาวน้อยคนนี้ เธอมีชื่อว่า คำล่า
คำล่าบ้านแกสิฉันเปลี่ยนชื่อแล้วแนตตี้ call me แนตตี้โอเค เฮ้ย ขัดอารมณ์เศร้า
เอ้ย ฮัลโหล เอ้ย ป้า เล่นดีเล่นดีซ้ายซ้ายไปอีกซ้ายไปอีกซ้ายไปอีก เล่นดีเล่นดี อ้าว
เรียกชื่อสิคำล่า
อ๋อพี่เรียกแล้วนึกว่านึกว่าหนูก่อน
อ่ะอ่ะใครจะทักก่อน
อย่าพี่เรียกก่อน
แนตตี้
เธอรู้ชื่อแล้วฉันแล้วได้ไงย่า
เนี่ย อ๋อคำลา นี่ไงคำลา
เนี่ยจะเอาเบื้องหลังตลอดเลยนะ
อะไรกันเนี่ย
ฉันลืม
ตอนเนี้ยนะฉันนึกคือฉันนึก
ทำไม
เธออะไรของเธอ
ฉันนึก
เธอเล่นไหลจนเธอลืมอ่ะ
โอ้ ใช่ ขอโทษค่ะ
คลิปโลนะ
จ้ะ เฮ้ย ช่วยกูก่อน